เออ ต้องรีบเข้าไป เออ เดี๋ยวเครื่องทำซีนรุ่นใหม่ เย้ อ้าวโอ้ย ทำไมวาร์ปมาที่โล่งๆแบบนี้เนี่ย แล้วจะมีอะไรกินป่ะเนี่ยมีกระเป๋า กระเป๋าเงินอยู่ที่บ้านนั่น โถ่เว้ยหิวหิวหิวไปโลกอนาคตก็หิวไปโลกอดีตก็หิวอะไรวะเนี่ย โอ้ หิว หิวอ่ะจะมีอะไรไปกินว่าไม่มีกระเป๋าตังค์อ่ะแล้วที่นี่ก็โล่งไม่มีอะไรเลยอ่ะไม่มีเลย มันไม่มีอะไรไปกินอะไร โอ้ยที่ไหนกันเนี่ย นายคือใครอ่ะ ผมคือสายยับเอ้ย สายลับเออใช่ ผมมาจากต่างประเทศ แล้ว ผมอยากให้คุณมาสมัครงานนี้อ่ะเพราะคุณเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อนแล้วคุณก็เป็น เอฟ บี ไอ ต่อสู้กับซอมบี้ แล้ว เออมีค่าตอบแทนด้วยนะ เท่าไหร่ ล้านบาท ฮะหมายถึงทีละวันเหรอ ไม่ ทำหนึ่งเดือนก็ได้หนึ่งล้านบาท เออ อะไรนะคิด คิด เดือนหนึ่งก็หนึ่งล้านบาทนั่นแหละ พรุ่งนี้ถ้าเราทำงานเสร็จอย่างเช่นเราทำงานเสร็จแล้วใช่ไหม แต่ก็ยังไม่ได้เงินเดือนเพราะว่าต้องรอให้ถึงอีกเดือนหนึ่งก่อนเพื่อจะได้เงินหนึ่งล้านบาท อืมก็ได้อยู่นะ ใช่ ใช่ แต่พวกเราต้องพาคุณไปฝึก ก่อนนะ ฝึกกี่วันกี่ปี สิบปี What the fuck สิบปี สิบปีเลยเหรอ ผมเคยเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจมาก่อนนะ โอ้ ยังไงก็ต้องฝึก ซึ่ง ในการทำภารกิจครั้งนี้เราต้องไปหยุดการ แผนเอ่อ อะไรนะแผนการ เออใช่แผนการเราต้องไปหยุดแผนการของพวกมัน พวกมันคือใครอ่ะ เออคุณจำคนที่ฆ่าเพื่อนคุณได้หรือเปล่าอ่ะคนนั้นนั่นแหละเขายังไม่ตาย ฮะ เขาเป็นมนุษย์ครึ่งซอมบี้ มนุษย์ครึ่งซอมบี้ ใช่ แต่ตอนนี้พวกเราต้องพาคุณไปฝึกซะก่อน สิบปี เอิมโอเค ก็ได้ สิบ ปีต่อมา ฮึจุบ อื้อ เอาแขนขาด อ้า ทำไมนี่มันแข็งจังฟ้า เอาแขนขาดเหรอ เออ โอเค เดี๋ยวเราจะให้เข็มฉีดยากับคุณเลยก็แล้วกัน เข็มฉีดยาอะไรอ่ะ ที่จะสามารถรักษาได้ทุกสิ่ง
พี่เกิงบอกป๋าแล้วใช่ไหม
แม้แต่การเป็นซอมบี้ก็ตาม อืม แต่ยามันมีโอกาสที่จะหมดนะ
เข้าไปร้องเพลงให้ป๋าฟังนะ
เข้าใจนะ เข้าใจ เอาเข็มฉีดยาปาใส่มันเลย อืม เอา ฉีด โอ๊ย เอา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  อู้ อือ ว้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ย ว้าว รักษาได้จริง ไม่บอกตั้งแต่แรกมีของดี ใช่ ของดี แต่พวกเรามีน้อยนะ เพราะยานี้มันผลิตแบบช้ามาก เราต้องใช้อุปกรณ์ประมาณ เออพันกว่าอย่างอะ พันกว่าอย่าง ต้องใช้อะไรบ้างอะ เดี๋ยวไว้พูดทีหลังเพราะมันน่าจะนานอะ เออ แต่ก่อน นี้ใส่เสื้อก่อน โอเค จุด อืม ลืมบอกไป ฮะ อะไร คือไอยานั้นน่ะ เออ มันรักษาได้ก็จริงนะ แต่มัน จะ เออ ถ้ามันหมดเวลาคือแขนนายก็จะขาด ฮะ ใช่ นั่นแหละ แต่เว้นการเป็นซอมบี้นะ ถ้าใช้ตอนจะกลายเป็นซอมบี้อ่ะ เขาก็จะไม่ได้กลายเป็นซอมบี้อีกเลย อืม แขนนายจะขาดอีกหนึ่งชั่วโมง เหรอ ซึ่งถ้าเราไปเลยก็ แขนนายก็จะขาด เอา เพราะเราต้องใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงครึ่ง อ่าฮะ ซึ่งมันก็หมดเวลาไปก่อนน่ะ เออ ก็แขนมันก็จะขาดแต่ก็ต้องรออีกสามสิบนาที อ่าฮะ ก็ไปเลยสิ โอเค ลงเลยลงเลยอ้าอุ้ย โอ้ย โอ้ย แขนก็ขาดอีกแล้ว แล้วนี่อาวุธ ฮะ ไหนอะ ไหน เฮ้ย โอ้ย โอ้ยอ้าเฮ้ย เดี๋ยวยาหมดเอ้ย เกือบหมด ส่วนปืนนี่ก็ เออ ไม่เป็นไร
ต้มเลยป่ะเนี่ย
ได้ไม่แค่ปืนพก
หรือจะให้ย่าสอน
จุ๊บ อ่ะเราเก็บยาก่อน โอเค จุ๊บ จุ๊บ โอ้ เจอซอมบี้อีกตัวแล้วสิ ฮึ อือ เอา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  โอ้ย เอ้ย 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 แล้วก็อือ ฮะ แล้วก็เจออีกสองตัว
ที่โทรเข้ามาตอนนี้เท่านั้นแถมฟรีอีกสองกระปุกรวมทั้งหมดหกกระปุกมูลค่า เก้าพันเก้าร้อย
ฮะ
บาท แต่จ่ายเพียง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น
ยิงไปเลยสิครับ
เติมโทร อาร์ เอส Mall หนึ่งเจ็ดแปดหนึ่ง
จุ๊บ
หรือ ไลน์ ไอ ดี
อือ
Mall Facebook อาร์ เอส Mall Official
เอ้ย
ทีส่งฟรีทั่วไทยเก็บเงินปลายทาง
อือ
เทคโนโลยีความเย็นสบายระดับโลก
ฝันดีอือ อือ อ่าเจ็บเจ็บเจ็บ
กาแฟโฉมใหม่ อร่อยเหมือนตัวจริงอย่าหยิบผิด
ในการช่วยสลายไขมันเก่ายับยั้งการสร้างไขมันใหม่ดูไวอาเนเจอร์พลัสสารสกัดใบหม่อนผสมสารสกัดใบมะรุม
อืม
ขนมทอดกรอบตราฟูเซงอร่อยถึงใจเด็กไทยทุกคน
อืม ฮึ อ่า อึ๊บ โอ้ยโอ้ย โอเค เจ็บเจ็บเจ็บ งั้นเอายารักษามาก่อนเลยก็แล้วกัน เพราะมันสามารถรักษา สิ่งที่ขาหักได้ อึ๊บ เออโอเค อันนี้ก็หมดพอดี อ่ะ โอ้ กระสุนหมดหรือยังเนี่ย เหลืออีก ไม่กี่นัดนะ เดี๋ยว เอาปืนตก อืม อ้าวอุ้ยอ้าว อุ้ย ปืนมันกระเด้งยังไงวะ อ้าว อ้าว เอ้ย เอ้ย เอาอย่างนี้ลูกกระสุนก็หมดดิแล้วมันเป็นยังไงวะ เอาลืมไปว่าปืนนี้มันมีความอันตรายสูง เอากระสุนหมดแล้วโถ่เว้ย อ่า ยารักษายารักษา เอ้ย ผ้าพันแผลมันก็ไม่ได้เอามาให้ อือ โอเคเกือบหมดแต่ยังไม่หมด โอ้ย จุ๊บ เออ เออ อึบอืม
งั้นพรุ่งนี้พี่มารับโจแต่เช้าด้วยนะ
ฮึบ
รับทำไม
อือ
ก็
แล้วก็อือ
สัญญากับโจไว้ว่าจะพาโจเข้าไปหาป๋าไง
โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ เจ็บเจ็บเจ็บ โอ้
งั้นเหรอ
โอ้
ที่พูดอย่างนั้นเหรอ
ชิปหายแล้ว มีแค่หมัดก็มาอยู่วะ
อืม
อือ
ว่า สนใจเรื่องของเราใช่ไหม
อือ โถ่เว้ยยารักษา ยารักษายารักษา อือ อือ
ไม่
เอ้ย
เป็นนักร้องก็ได้
โอเค หมดพอดี อ่ะ อือ อู้
เพราะอย่างเงี้ยแหละ
คิดว่าจะเป็นซอมบี้แล้วสิ
ฉันถึงต้องคอยจับโจดูแลไว้ ไม่ให้แก เวอร์เด็ดขาด พูดไปนานแล้วนะว่าที่คุยกับนายเป็นกระสือเนี่ยเป็นเรื่อง
โอ้ย อือ
ทำไมนายพูดเหมือน นายรู้มาก่อนเลยว่านี่เป็นกระสือ นั่นสิคะ คุณนิกกี้รู้มาก่อนเหรอคะว่านี่เป็นกระสือ รู้ได้ยังไงอะคะ
เออ เออ อือ อือ ตายซะเจ้าซอมบี้ อ้าว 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 แล้วก็เอ้ย เออ เอออ่ะ โอ้ย ยารักษาก็หมดไม่เป็นไร ที่นู่นยังมีเครื่องรักษาอยู่ เออ ฮึบ เออ เอ้ย อ่ะ เออ อ่ะเจ็บสมัดเลย เอ้ย อ่ะ เออ โอ้ยเออ เออ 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 เออ
ใครมาเนี่ย
เออ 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 เออแป๊บหนึ่ง โหลโหล ว่าไงครับ
อ้าวนี่นะลูก
มาที่นี่หน่อยเออจะตายอยู่แล้วเนี่ย พาเข้าเครื่องรักษาเดี๋ยวนี้นะโอเคครับโอเคครับ เออ
นี่น้องพัน
เออ
น้องพัน หนู
เออ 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 โปรดติดตามตอนต่อ